And action. And action.
สองคนสองคนใจเย็นนะลูกอย่ารัวนะ
ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้า
เอามาเตรียมพร้อมดีกว่าอีกทีนะครับ พร้อม reset จ้ะมาพร้อม
เข้าไปจน
คลิปโลคลิปโลเข้าที่พี่แซมนะ
ก็อยากรู้นะแซมระวังเรื่องพูดไม่ชัดนะเอาเอาคิวไปที่
คิว เฮ้ยทำทำไงดีวะมึง ไงดีวะมึง
ไม่ไว้ใจ
กูไม่เคยเป็น ระหว่าง กูบอกว่ากูต้องใช้ จี พี เอส นั่งลง พี่บอลมันมีภาพที่เข้ามาข้างหน้า มีภาพที่เลื่อนนี่ป่ะ นั่งเลย
เป็นไงบ้าง รอน้องแซมผมไหม
เชิญโต๊ะ พี่พี่พี่ ทำอะไรอยู่ วางปะ
น้องนั่งก่อนนะ
ทานได้ยังไงเนี่ย เอาไปไม่ไป
ติงเลยให้เขามา
มนต์รักน้ำแดง
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองซ้อม action ก็คือพี่แจมรออยู่
หนึ่งสองสาม แป๊บนะโอเค โอเคหนึ่งสองสามเดี๋ยวเรายกมือขึ้นมาแบบทำท่าแบบเท่ๆหน่อยเราเอามาชนกันดิมาชนกัน เออนี่เดินทะเลหน่อยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามยิ้มโอเค ทำท่ากวนๆท่ากวน
Action อยู่ อ่า
จากเนี้ย เวลากินอ่ะ ซ่อมนะลูก ทำไมเริ่มต้น พูด